สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาพับเหรียญโปรยทานกระเป๋าอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูค่ะว่าเราใช้ริบบิ้นอะไรบ้าง กระเป๋าระบายแสนหวานของเราวันนี้นะคะ สวยน่ารักมากๆเลยค่ะ เราก็ตกแต่งไปตามจินตนาการของเราเลยค่ะ ริบบิ้นที่เราใช้ก็คือริบบิ้นเบอร์ 2 จำนวน 4 เส้น ความยาวก็อยู่ที่ 20 นิ้วนะคะ จากนั้นก็จะมีของตกแต่งค่ะ เราก็จะมีโบสีเงินเอาไว้ตกแต่งเป็นตัวสายสะพายนะคะ แล้วก็มีดอกไม้เล็กๆค่ะไว้ตกแต่ง แล้วก็มีลูกไม้ระบายค่ะ เพื่อเพิ่มความสวยงามให้กับกระเป๋าของเรา เดี๋ยวเรามาเริ่มพับกันเลยดีกว่าค่ะ ในขั้นตอนแรกของเรานะคะ เราก็จะหยิบริบบิ้นขึ้นมา1เส้น จากนั้นก็นำเอาทั้งสองด้านมาทบกัน แล้วก็ แบ่งครึ่งแบบนี้นะคะ ต่อจากนั้นให้เรามาดูตรงกลางที่เป็นเส้นตรงนี้ที่เราแบ่งครึ่งไว้ จะทำการพับริบบิ้นนะคะ ให้มาขนานกันกับเส้นที่เราพับ จะได้เป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ ต่อจากนั้นจะพับข้างบน ตรงนี้นะคะ ลงมาข้างล่าง เป็นลักษณะแบบนี้แล้วนะคะ จากนั้นเดี๋ยวเราจะพับ ริบบิ้นนะคะ ขวามือ พับย้อนไปข้างหลังค่ะ จากนั้น เราก็พับย้อนมาข้างหน้า จะเห็นช่องนะคะ ตรงนี้เดี๋ยวเราจะนำเอา ปลายของริบบิ้นตรงนี้ค่ะ มาลอดช่อง ทีนี้เราก็ดึงเลยค่ะ ก็จะได้ริบบิ้นในลักษณะแบบนี้นะคะ เพื่อเตรียมเอาไว้สานค่ะ เดี๋ยวเราจะทำอีก2เส้นให้เป็นแบบนี้เลย พอเราทำครบทั้ง3เส้นแล้ว เดี๋ยวเราจะเริ่มสานกันเลยค่ะ เริ่มจากเส้น ที่1นะคะ แล้วเส้นที่2มาวางเรียง แบบนี้เลยค่ะ จะได้ลักษณะแบบนี้ เส้นที่3ค่ะ วางเรียงไป จากนั้นให้ดูริบบิ้น2เส้นข้างบนนะคะ เราจะขัดกันค่ะ ก็จะเป็นการสานแบบนี้ จะได้แบบนี้นะคะ ต่อจากนั้นจะนำเอาแม็กนะคะ มาแม็ก2จุดนี้ เพื่อไม่ให้ริบบิ้นเขาหลุดจากมือในเวลาที่เราพับค่ะ ทีนี้เราก็มาพับกันเลยดีกว่าค่ะ จะเริ่มจากทางซ้ายมือนะคะ เริ่มจากเส้นที่1 แต่ให้ดูเส้นที่2ก่อนค่ะ เส้นที่2นะคะ จะเป็นในลักษณะแบบนี้ นะคะ เขาไม่มีตัวล็อก เราจะขัดไปทางข้างหน้าเขาแบบนี้นะคะ และเส้นที่3ก็ขัดข้างหลังค่ะ ทางขวามือก็จะมี4เส้นแบบนี้จะเริ่มจากเส้นที่1นะคะ ขัดไปข้างหลังเส้นที่2ค่ะ ขัดข้างหน้าเส้นที่3และก็ ขัดข้างหลังเส้นที่4จะได้ในลักษณะแบบนี้นะคะ ก็จะได้มุมแรกของกระเป๋าแล้วนะคะต่อไปค่ะทำมุมที่2กันเริ่มจากซ้ายมือเหมือนเดิมค่ะ ขัดข้างหน้าเส้นที่2ขัดข้างหลังเส้นที่3ทางขวามือ ก็จะมี4เส้นเหมือนเดิมเราก็จะขัดข้างหลังเส้นที่2ขัดข้างหน้าเส้นที่3และขัดข้างหลังเส้นที่4ดึงให้กระชับนะคะจะได้ มุมกระเป๋า ต่อไปค่ะเราก็ทำมุมกระเป๋าที่3กันเหมือนเดิมเลยนะคะตามขั้นตอนเดิมเลย ตอนนี้เราก็ได้3มุมของกระเป๋าแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะทำมุมที่4กันค่ะ เหมือนเดิมค่ะเริ่มจากซ้ายมือขั้นตอนเดิมเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ได้มุมของกระเป๋าทั้ง4ด้านแล้วค่ะจะเป็นในลักษณะแบบนี้นะคะเขาจะห่อตัวเข้าไปเองเลยแต่ตอนนี้ให้เราคลี่ออกมานะคะแล้วก็ใส่เหรียญค่ะ พอใส่เหรียญเรียบร้อยแล้วเราก็ใส่เข้าไปเหมือนเดิมนะคะ จากนั้นเดี๋ยวขอ พับอีก1ชั้นค่ะเป็นชั้นที่5สรุปแล้วเราจะพับแบบนี้ไปถึง5ชั้นนะคะ ตอนนี้เราก็พับชั้นที่5เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ทำให้สวยงามค่ะ จะได้4มุมอย่างเรียบร้อย แบบนี้นะคะเดี๋ยวเราจะดึงให้กระชับอีก1รอบและจะเก็บริบบิ้นค่ะเราจะเก็บริบบิ้นทางขวามือก่อนเลย ตอนนี้ดึงให้เรียบร้อยก่อนค่ะ เราจะใช้เส้นนี้นะคะเป็นเส้นแรกค่ะในการเก็บ เวลาเก็บนะคะให้ทาบก่อนค่ะ นี่คือแนวของเขาแล้วก็ ลอดช่องเลยค่ะ นี่นะคะเส้นที่2ตามมาค่ะนี่ก็คือแนวของเขาทาบลงมาก่อน นี่นะคะ แล้วก็เสียบเข้าไปเลยค่ะ เส้นที่3นะคะอยู่ตรงนี้ ทาบลงมา เราก็จะเสียบ ตรงนี้ค่ะ ก็จะได้ฝั่งของทางขวามือเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้ค่ะ เส้นนี้ทางซ้ายมือ เส้นที่4นะคะ ทาบลงมาค่ะ แล้วขยับให้ลงมานะคะ แล้วก็เสียบเข้ากับช่องของเขาหรือตามแนวของเขาค่ะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราก็ทำเส้นที่5ค่ะ เส้นที่5อยู่ตรงนี้ รู้สึกตรงนี้ริบบิ้นจะพับนิดหน่อยนะคะ เวลาทำก็ต้องให้ดูนิดนึง ไม่ให้ริบบิ้นพับ เส้นที่5นะคะ เราเอาตรงด้านนี้นะคะ เราทาบไปเลยแล้วก็เสียบ อย่าลืมนะคะ เวลาที่เราจะเสียบง่ายๆก็คือต้องทาบก่อน นี่นะคะ ตรงนี้หัวมุมเลย ก็จะได้ทั้งสองฝั่งเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราก็ดึงให้กระชับค่ะ พอดึงกระชับเรียบร้อยนะคะ เราก็เสียบริบบิ้นไปตามแนวค่ะ จนกว่าจะเหลือริบบิ้นสั้นๆตอนนี้นะคะ เราก็เหลือริบบิ้นสั้นแล้ว เราก็นำเอากรรไกรค่ะ มาตัดริบบิ้นส่วนที่เกินออกให้หมด ต่อไปนะคะ พอได้แบบนี้เราก็จะมาบีบตามมุมนะคะ ตรงนี้ค่ะให้ได้เป็นเหลี่ยมเป็นมุมที่ชัดเจน เราก็ทำทุกมุมเลยค่ะ ด้านนี้ทั้ง4ด้าน แล้วก็ด้านบน อย่างนี้ด้วยนะคะ เพื่อให้กระเป๋าของเรามีทรงที่สวยค่ะ ก็จะได้ลักษณะแบบนี้ ขั้นตอนต่อไปของเราค่ะ จะเป็นขั้นตอนในการตกแต่งกระเป๋าของเราให้สวยงามนะคะ โดยจะเริ่มจาก ใช้เทปกาวสองหน้านะคะ แปะติด ตรงนี้ค่ะ ซึ่งเป็นส่วนข้างบนของกระเป๋า แต่เวลาทำงานจริงๆนะคะ ขอให้ใช้กาวร้อนค่ะ เพราะว่าเทปกาวสองหน้านี้ มันจะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่แปะนี้ดีดออกหมดค่ะ เราจะเริ่มจากสายกระเป๋ากันนะคะ จะติด ตรงกลางของข้างๆนะคะ และให้เราเลือกดูว่าเราจะใช้สายกระเป๋าแบบสั้นหรือแบบยาวนะคะ ติดสองฝั่งเลย เราก็ให้สายกระเป๋ายาวประมาณนี้ จากนั้นเดี๋ยวใช้ ลูกไม้นะคะ ลูกไม้ระบายสวยๆมาแปะ เราจะเริ่มแปะจากกึ่งกลางค่ะ แล้วก็แปะรอบเลย ที่เวลาใช้เทปกาวสองหน้าในการสาธิตนะคะ เพราะว่า จะรวดเร็วกว่า ใช้กาวร้อนนะคะ เพราะว่ากาวร้อนนี้ จะดู ทำยากนิดนึงในการสาธิต เนี่ยคะ เราก็วนมาเรียบร้อยแล้ว ก็จะได้ลักษณะแบบนี้ ต่อไปเดี๋ยวเราก็จะติดดอกไม้ค่ะ เพื่อเพิ่มความสวยงามให้กับกระเป๋า เราจะใช้ดอกไม้แบบไหนก็ได้ค่ะ ติดเข้าไปตรงกลางเลย สวยงามมาก ดูไปดูมาก็เหมือนเปลเด็กนะคะ นี่ค่ะ กระเป๋าระบายแสนหวานของเราทำไม่ยากเลย อยู่ที่จินตนาการของเราเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ